สวัสดีครับนี่แหมรุ่นฮะ <laughs> มา3รุ่นนะพอดีรุ่นจอห์นวิก3ที่ว่าแม็กยาว50นัดนั้นคือเคยถ่ายทำแล้วไม่ก็เลยไม่ถ่ายเนาะเพราะว่าลูกค้าก็ไปดูได้นะฮะแต่นี่เราไม่ได้ถ่ายทำเลยก็ไม่รู้ว่ายิงเมื่อกี้ยิงดีมากนะฮะสุดยอดฮะผมว่าน่าสะสมมากราคาถูกด้วยนี่ราคาเท่ากันฮะ2,900บอกไปเลยฮะก็มี3โปรก็เดี๋ยวลงให้นะก็นี่ก็ไว้นะฮะลุ้นรางวัลวันที่31นะฮะนี่ก็จอมไปนี่คืออันเก่าเราจะทิ้ง ต้องเข้าใจเนาะเราไม่ได้เอามาคะกันมันจะเยอะนะฮะแล้วก็คือรถใหม่ก็ขายก็เหมือนเราก็คืนกำไรให้ลูกค้าแหละ ก็คือเริ่มต้นใหม่ถ้าทุกท่านซื้อนะตอนนี้ ครบไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นตัวปืนฮะเป็นซื้อแก๊สซื้อซิลิโคนซื้ออะไรก็แล้วแต่พวกอะไรฮะทุกอย่างรวมครบ1,000 บาทเราลดให้10 บาททันทีฮะสะสม1แต้มโอเคนะครับผมโอเคแล้วก็ตอนนี้เราก็ พูดพันทำเอง <laughs> เปิดไปเลยดูแล้วสวยงามมากรุ่นนี้น่าจะเป็นติมแคทนะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับนี่คู่มือ สวยงามนะรุ่นนี้เห็นไหมฮะ เป็นนี่ด้วยสีเงินด้วยน้ำกล้องนอกนี่เราออกก่อนเดี๋ยวผมจะยิงละ สนั่นหวั่นไหวตึ๊กนี่โหผมว่าเท่นะเนี่ยรุ่นนี้ ราคาเท่ากันเลยเมื่อกี้ <laughs> สนใจก็ทักมานะฮะผมว่าช้าก็หมดนะครับสินค้าน่าจะขายดีรุ่นนี้ นะฮะเห็นก็ ขายกันหมดเกลี้ยงกันแล้วฮะตอนนี้ของเรามีอยู่หนึ่งกระบอก นี่แม็กใหญ่ด้วยนะฮะแม็กนูนด้วยมันทำได้เท่มากสุดยอด นะครับเราก็ทดสอบนิดหน่อยครับไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นรอยอะไรฮะไม่ได้อะไรมากมายขนาดนั้นเนาะก็ถ้าลูกค้าเข้าใจก็จะซื้อได้สบายใจนะ <laughs> จะไม่เครียดเลยครับแต่ถ้าไม่เข้าใจที่ผมว่าก็ลำบากอยู่ก็แล้วแต่ลูกค้าแล้วกัน ที่ผมก็ทำเต็มที่แล้วเนาะแบบอยากให้ลูกค้าได้เห็นได้ เชยชมแบบ ว่าที่ก่อนจะซื้อนะฮะว่าจะตัดสินใจโอเคหรือเปล่าอะไรประมาณนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะบางทีเราก็เช็คไปในตัวเนาะบางทีสินค้าอย่าไปไว้ใจมากนะฮะใหม่เอี่ยมไม่ทำงานยิงไม่ออกเลยก็ต้องไปเช็คกันส่งไปส่งมา ก็เสียเวลากันครับผมครับ นะแม็กบอกแม็กใหญ่นะครับเป็นแนวไฮคาปาเนี่ยใหญ่มากเพราะนี้เขาจะบรรจุลูกได้เยอะมากนะฮะก็ นะฮะ ก็ถือว่าน่าเล่นครับผมเป็นงานสะสมฮะบีบีกัน เป็นปืนของเล่นนะฮะไม่ใช่ ปืนจริงนะฮะไม่มีอันตรายไม่มีพิษภัยนะ เล่นให้เป็นเกมกีฬาก็ได้นะฮะ ผมว่าดีนะครับผมบีกันนี่ถือว่าเป็นงานสร้างสรรค์มากๆนะครับบางทีเข้าใจผิดกันเนาะ ก็เลยนั่นนะโอเคนะฮะนี่ผมก็ ปุ๊บเรามาแล้วก็นี่คือมันต้องขึ้นนกลำกันนะถึงจะล็อกได้เหมือนกันฮะเหมือนสไตล์เดียวกันอยู่แล้วล็อกยิงไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็ น้องอ่อนไม่มีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ต้องดูนะถ้าไม่มีก็ถือว่าไม่มี ต้องบีบรัดอ่อน นี่ใช้ได้อันนี้ก็แต่งนะฮะเป็นคล้ายๆเงินเลย ตัวไกลนะฮะนี่ก็ใส่ได้รางข้างบนไม่ได้ อันนี้จะไม่มีนะเป็นศูนย์ดำฮะจะดูนั่นหน่อยแต่อย่างอื่นนี่สวยงามมาก นะ9x19นะฮะสวยงามมากนะครับ ก็แล้วแต่อ่านไม่ถูก อะไรเนี่ยแคทนะประมาณ <laughs> ก็โอเคแล้ว <laughs> ก็ไม่ว่ากันเนาะนี่บัวแม็กใหญ่มากสวยงามเป็นแบบไทเก็ต สวยครับปืนสวยโอเคนะฮะเดี๋ยวผมทำการทดสอบ ยิงความแรงกัน ผมว่าน่าจะสูสีกันนะความแรง
น้ำหนักล่ะ
ก็ใช่เดี๋ยวค่อยวัดเอาความแรงเลยครับไหนๆก็ไหนลืมนับนะ โอ้โห โอ้แบบสนุกครับนี่มีอะไรนี่329นี่325ใครพอสูสีกันนี่319.5โอ้โหถือว่าใกล้เคียง น้ำหนักก่อนนะฮะลืมเลยฮะผมว่า เมื่อกี้กับนี่หนักก็สูสีกันอยู่นะผมว่าที่เราจับดูนะยังไม่ได้ชั่ง แต่นี่เราเติมแก๊สไม่ว่ากันเนาะลืมไป บางทีมันลืมฮะแต่น้ำหนักดีเหมือนปืนสมจริงเลย
103
โอ้โห อ๋อแสดงมันหนัก หนักไอ้นั่นด้วยเกี่ยวกับ อะไรฮะเมื่อกี้เรา เติมแก๊สอะไรไปนะโอเคครับนิดหน่อยเองโอเค จะแม่นจะเท่หรือเปล่า ยิงแบบ smooth หน่อย ศูนย์ดำก็โอเคนะ นี่โดนแล้วนี่โอ้โห สุดยอด อยู่ที่ฝีมือ มันต้องนิ่งนะฮะไม่นิ่งไม่ได้ เนี่ย มันต้องนิ่งมาก น่าเล่นครับปืนแนวนี้ มันลากไกลสุดยอด แต่ฝีมือผมลากโอ้โห สุดยอดฮะค้างสไลด์ถือว่าสมบูรณ์แบบนะรุ่นนี้ทั้งสองรุ่นครับก็ริมแคทละกัน <laughs> ราคาก็ชอบตะปืนพร้อมส่งฟรีพร้อม3โปร 2,900 บาทสนใจทักที่ร้านบีกันพะเยาทางไลน์ได้ฮะปลอดภัยแน่นอนฮะทางไลน์ส่วนตัวและไลน์ทางการทักมาก็นะครับสามารถสอบถามสั่งซื้อโอเคนะครับพบกับคลิปใหม่เดี๋ยวปืนเจอเข้ามาเยอะครับวันนี้ฮะก็ไงจะทำรีวิวให้อีกทีนะสวัสดีครับบ๊ายบายครับขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีครับ